ผมขอเป็นฝ่ายค้านต้านคอร์รัปชันอ้าวแล้วนโยบายคอร์รัปชันเนี่ยคุณคิดว่าไม่สำคัญเหรอ ผมถือการเมืองเป็นพันธกิจไม่ได้ถือเป็นอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งเถอะ
สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย
ถ้าผมขีดแต่เบอร์ห้าอย่างเดียวบัตรจะเสียไหม
ไม่เสียครับ เพราะว่าพี่ต้องการที่บัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อหมายเลขห้า
อ่าใช่
การสมัครเนี่ยมีสองใบให้พี่ คนหนึ่งเลือกคน คนหนึ่งเลือกพรรคผมสมัครในนามพรรคผมไม่ได้สมัครในนามเขตที่บ้านพี่ แต่ที่บ้านพี่จะต้องมีอีกใบหนึ่งคือใบพรรค พี่อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
กทม
อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่เขตอะไรครับ
พญาไท
อยู่ที่พญาไทลาดกระบัง สวนหลวงปทุมวันได้หมด ก็จะให้พี่สองใบ พี่เข้าคูหาใบหนึ่งเลือกเขตใบหนึ่งเลือกพรรคก็เขตพญาไทมีใครลงล่ะ
อ่าเราไม่ต้องไม่ลองไม่เลือก
อ่า ไม่ลงไม่ลงโหวตโน ปาร์ตี้ลิสต์โหวตค้าน